ที่รักเจอพี่เป๊กมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
18 19ละเธอยังเพิ่งเจอเขา
นี่ดูมันสัมภาษณ์แทนเลยนะเนี่ย
พี่ไม่น่าไปจีนด้วยกัน
มีอะไรดีๆสิมึง มันน่าจะรู้อะไรเยอะนะเมืองไหนอะ
อยู่ที่พี่เป๊กชอบมึงไง
กูว่าไม่น่าใช่
ผมไปถ่ายเซี่ยงไฮ้อะดี
อะไรดี
รักเขาเพราะว่า เรื่องกับข้าว
ถ้าเขาทำไม่เป็นมึงไม่รักเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยกูไม่น่าพูดเลยละ
แล้วเธอไปติดเขาตอนไหน
น้องสาวของพี่จะไปติดเขาได้ยังไงเขาต้องมาติดเราตอนหนูทำรายการกับพี่ย่ากับพี่วูดดี้
ใช่ครับ
ดีนะไม่ติดธัญญานะมึงนะ
เพื่อนผมเคยชวนเขามาวันเกิดผม
ไปงานวันเกิดมันเลื้อนพี่เป๊กเอ้ยพี่กินดิพี่กินได้เลยกินได้หมดเลยแล้วก็นั่งโอบผู้หญิงสองคน
อบอะไรอบอะไร
โอบค่ะมึงโอบอะไรเพื่อนกิ๊บก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะมึงกินหน่อยสิเขาเหมือนเลนเลยกิ๊บบอกเลนเฮียอะไรเลน เลนแล้วมึง